เปิดคลิปแล้วก็อัดคลิปอ่าลงไปพี่น้องเลยอ่าส่วนว่ารายได้นี่ก็ บ่มีดอกพี่น้องเลยทำเทิงรายได้จาก YouTube ของแม่น้องมินตานะ แม่น้องมินตาบ่มีรายรับจาก YouTube แล้วเนาะ กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศเนาะที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาเด้อเนาะพบพ้อกันคลิปนี้นะมานั่งอยู่อ่า กลางสวนพี่น้องเอ้ยคนเดียวเนาะมื้อนี้นะมาสวนคนเดียวพี่น้อง <laughs> แต่ว่ารถไถนาน่ะทางพ่อนะเพิ่นขับขึ้นมาให้แต่เมื่อเช้านี้เพิ่นละ แต่ว่าตอนนี้นะเพิ่น อ่าอยู่บ้านเนาะเฮ็ดเวียกอยู่บ้านพอดีว่าน้องชายเพิ่นชวนเฮ็ดงานต่อเติมหนนาพี่น้องเลย แม่น้องมินตาก็เลยมาออกให้งานคนเดียวมานี่นะมาขุดมันสับปะหลังคนเดียวพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้ก็เลยมานั่งพักผ่อนก่อน พักผ่อนเอาแห้งก่อนพ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นก็ว่าแม่น้องมินตาหายไปไสเด้หลายมื้อหลายวันเนาะ แม่น้องมินตาบ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้องเลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมเนาะก็คือพักอนนา ภาคเรียนที่หนึ่งพี่น้องเลยภาคอนาประจำภาคเรียนที่หนึ่งเนาะก็มีอยู่หนึ่งอาทิตย์นี่ละ อ่าวันที่สิบเจ็ดเนาะก็สิได้เข้าคือเก่าปกติ แต่ว่าช่วงที่ปิดเทอมนี่แม่น้องมินตาก็เลยมาเร่งขุดมันให้มันแล้วหั้นนะพี่น้องเลย เพราะว่า อ่าแปลงหนึ่งนะแม่น้องมินตาขุดแล้วล่ะ กับอ่าพ่อนะเพิ่นแล้วก็กับลูกๆหั่นละ แต่ว่าแปลงนี้อีกขุดอีกเมื่อเมื่ออื่นอ่าถ้าว่าได้มาขุดคือสีอยากแล้วอยู่พี่น้องเลย บางที่ก็มาอื่นนี่คือสีบ่ได้ขึ้นมาดอก สิได้อันนะเพราะว่าขึ้นมาเมื่อนี้แล้วก็เสียเอาลงไปฟันอยู่อยู่เถียงหน้าพ่อนะ ก็ยันบ่ได้ขึ้นมาก็คือสิบ่แล้วหั่นดอกพี่น้องเลย มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง FC เมื่อนี้เนาะคลิปนี้ฝากความคิดฮอดคิดถึงไปเบิดสู่บอนสู่ทีเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจใน FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อ่า ผู้ใดที่เข้ามาแล้วเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเอ๋ยเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้แม่น้องมินตา อ่าได้ทำคลิปพี่น้องเอ๋ยโดนๆมาทักทายเทื่อเนาะอ่า ก็ย้อนว่าคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง FC นี่แหละจึงได้มา เปิดคลิปแล้วก็อัดคลิปอ่าลงไปพี่น้องเลยอ่าส่วนว่ารายได้นี่ก็ บ่มีดอกพี่น้องเลยทำเทิงรายได้จาก YouTube ของแม่น้องมินตานะ แม่น้องมินตาบ่มีรายรับจาก YouTube แล้วเนาะ อ่ามันก็เนื่องมาจาก อืมยอดวิวบ่มีหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ายอดวิวบ่มีเนาะยอดวิวด้ำคนเบิ่งด้ำร้อยด้ำใดนี่บ่มีบ่มีรายรับเลยได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันแตกเป็นพันสองพันสามพันหรือว่าเป็นหมื่นน่ะเออมีรายรับน่ะเนาะแต่ว่าคนเบิ่งบ่หลายจังซี่นะพี่น้องเอ้ยบ่มีรายรับเลยเด้อเนาะจาก YouTube นะ อ่า FC บางท่านเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจเนาะว่าเห็น อ่าคนที่แบบตั้งซ่องแล้ว ว่าเขามีซ่องแล้วว่าเขามีรายรับบ่แม่นได้พี่น้องเอ้ยอันที่จริงแล้วนี่การที่รายรับได้จาก YouTube แล้ว อ่ามีรายรับจาก YouTube แล้วเราต้องเป็นคนที่ขยันลงคลิปเนาะ อ่าขยันลงคลิปแล้วก็คลิปคลิปที่เราลงไปนั่นต้องแตกแล้วก็ต้องปังทุกๆคลิปเลย อ่าผู้นั่นจึงมีรายรายได้สูงหั้นนะพี่น้องเลย แต่ว่าผู้ลงผู้ที่ขยันลงคลิป แต่ว่ายอดเบิงหรือว่ายอดดูบ่หลายนี่ก็บ่มีรายรับคือกันเนาะ อ่าแม่น้องมินตาก็เลยจำเป็นเลย อ่าบ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องเลยเมื่อใดคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง FC ก็เลยเปิดคลิป แล้วก็อัดคลิปโอ้ลมน้ำเนาะก็เลยเมื่อนี้ พอดีว่าคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง FC ก็พอดีว่ามานั่งเศร้าเมื่อยแน่เนาะนั่งเศร้าเมื่อยคนเดียวหั้นนะก็เลยมาโอ้มาลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเลย ก็พอดีว่า อ่ามื้อเช้านี้เนาะมี FC ท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ทักเข้ามาเพิ่นอาจจะเป็น FC ใหม่บางที่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ทักเข้ามาเนาะอ่า บางที่เพิ่นก็อาจจะ อ่าบ่ค่อยได้ติดตามแล้วก็บ่ฮู้หั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยถามว่าแม่น้องมินตาน่ะอ่า เฮ็ดคลิปหรือว่าถ่ายทำเกี่ยวกับอ่าซ่องหาครูให้คนบ่ว่าซั่นเนาะ อ่าอันนี้แม่น้องมินตาก็เลย เออก็เลยตอบเพิ่นไปว่าอ่าเมื่อก่อนน่ะเคยอยู่เนาะก็เคยอยู่แต่ปีที่แล้วนี่หั้นนะ อ่าแต่สองปีขึ้นหลังเนาะเคยทำเคยถ่ายทำตั้งแต่สมัยน้องเต็ม อ่าน้องมะลีพุ่นละสมัยเพิ่นเปิดใจใหม่ๆพุ่นละพี่น้องเลยช่วงนั้นน่ะเคยถ่ายทำอยู่แต่ คันสิว่าแล้วก็แต่ช่วงอ่าเปิดช่อง YouTube ใหม่หั้นนะแม่น้องมินตาก็บ่ฮู้เนาะว่ามันไปจังใด YouTube หั้นนะ อ่าแม่น้องมินตาก็เลยแบบตามตามอ่าเฮ็ดตามใจ FC หั้นนะเพราะว่าเวลาไปถ่ายทำผู้สาวแล้วยอดดูหรือว่ายอดเบิ่งอาจจะหลายหั้นนะแม่น้องมินตาก็เลยไปถ่ายทำพี่น้องเลยตอนนั้นนะ เพิ่นก็เพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะ เพิ่นอาจจะบ่ค่อยได้ติดตามหั่นละเพิ่นอาจจะบ่ฮู้แม่น้องมินตาก็เลิกถ่ายทำตั้งแต่โดนๆแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คันสิเว้าแล้วก็เลิกถ่ายทำตั้งแต่ อ่าน้องเต็มไปกับไอ้เพื่อนพ่อหล่ะแม่น้องมินตาก็เลิกถ่ายทำเลยแล้วก็เฮ็ดให้แม่น้องมินตาน่ะ ตกใจแห้งหนนะพี่น้องเลยตกใจแห้งเนาะ อ่าตกใจแล้วก็ แม่น้องมินตาก็เฮ็ดให้ ตัวเองนี่แบบ อ่าใจแบบบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยหนนะพี่น้องเลยตอนนี้แม่น้องมินตาตั้งรักได้แล้วก็เลยบ่ไปถ่ายทำอีกแล้วล่ะพี่น้องเลย ผู้สาวลาวหรือว่าผู้สาวใดๆก็แล้วแต่ที่แบบว่าออกมาเปิดใจจังซี่นะแม่น้องมินตาอย่าถ่ายทำแล้วเนาะ อ่าอย่าถ่ายทำแล้ว FC เพิ่นก็ถามเข้ามาเพิ่นอาจจะเบิ่งคลิปย้อนหลังค่ะล่ะตามเบิ่งเนี่ยพี่น้องเลย เบิ่งคลิปย้อนหลังเนาะแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ค่อยได้ติดตามนะเพิ่นก็เลยบ่เข้าใจ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะแม่น้องมินตาอย่าถ่ายทำแล้วล่ะ เพราะว่า ฮู้อยู่ดอกว่า FC เพิ่นมักคลิปที่แบบว่า ไปถ่ายทำผู้สาวหรือว่าคลิปที่เฮ็ดแบบอ่าสายบุญหนาพี่น้องเลย หรือว่าแบบช่วยเหลือคนจนจังซี่นะ FC เพิ่นก็มักเบิ่งเนาะอ่าแต่ว่าแม่น้องมินตาน่ะบ่ได้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปแล้วเนาะ สิเป็นสายช่วยเหลือกะแม่น้องมินตาก็บ่ได้ไปแล้ว เพราะว่า มันต้องใช้เวลาสองมานี่ก็ใช้ทุนฮ้อนเนาะ ถ้าแม่น้องมินตามีเงินมีคำอะไรแม่น้องมินตาก็อยากไปช่วยอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยคนจนนี่ก็ ผู้เพิ่นจนก็จนจนบ่มีข้าวกินบ่มีบ่อนอยู่อาศัยหันนะก็เป็นตาลุตนอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าเฮานี่ก็มันก็พอกระเทินหันนะพี่น้องเอ้ย อ่ามันก็พอกระเทินอยู่บนที่ว่าเฮาก็ ทางครอบครัวเฮาก็มันก็บ่เพียงพอที่แบบว่าจะ สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้แบบสมบูรณ์แบบหันนะมันก็พอกระเทินจังซี่นะแม่น้องมินตาก็เลยหยุดพี่น้องเอ้ย ก็เลยหยุดทุกทางเลยก็เลยอ่ามา อยู่ในสภาพเดิมเจ้าของเนาะ ก็คือ อ่ามาอยู่ตามหัวตามสวนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มาอยู่ตามหัวตามสวนเฮ็ดให้เฮ็ดสวนเนาะถ้าแม่น้องมินตามีเวลาหลายก็ ขายเครื่องขายของคือเคยเฮ็ดหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วงนี้น่ะ แม่น้องมินตายังบ่มีเวลาเนาะ อืม ยังบ่มีเวลาหลายเพียงพอหนึ่งมานี่ก็มินตาก็ยังแอบอยู่หั่นน่ะแต่ก่อนนี่ก็ทางพ่อน่ะเพิ่นก็อยู่ได้อยู่หั่นนี่ก็ได้ขายเครื่องก็พอได้หาเงินหาคำ พอได้โฮมซื้อนั่นซื้อนี่ก็พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยพอได้ซื้อกินหั่นละก็บ่แม่นว่าเฮาสิ อ่าได้หลายดอกเนาะมันก็พอประคองชีวิตเฮาไปหั่นนะพี่น้องเอ้ย ก็ ก็พอประมาณนั่นเนาะ FC เพิ่นถามเข้ามาก็เลยถามตอบเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตาก็เลยว่าแต่ก่อนนะเคยไปถ่ายทำอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้หาเลิกแล้วเนาะ <laughs> FC ที่เข้ามาใหม่ก็ เพิ่นอาจจะบ่เข้าใจพี่น้องเลยเนาะเพิ่นยังบ่เข้าใจเพิ่นยังบ่คอยได้ติดตามจังซี่นะ ผู้ที่ติดตามแม่น้องมินตามาตลอดอาจจะเข้าใจแล้วอาจจะฮู้พี่น้องเลย จึงใดกับคลิปนี้เนาะฝากความคิดฮอดคิดถึงไปเบิร์สุบอนสุทีเด้อพี่น้องเอ้ย มานั่งโอ้ลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ มานั่งจมอยู่คนเดียวได้พี่น้องเอ้ยเงียบเงียบอยู่แคมป์ป่านี่ล่ะ แต่ก็บ่เป็นตาย่านดอกเพราะว่ามันอยู่ในหน้าเจ้าของเนาะ อันอยู่ข้างนี่เป็นอ่าสวนต้นยูคา สวนอันน่ะไม้วิกค่ะนะ แล้วก็อยู่ข้างเทิงนี่ก็ปลูกมันสำปะหลัง ดินก็สีแข็งๆแน่ต้องบ่ได้ใส่ไม้งัดไม้หยังใส่เสียมขุดเอาได้พี่น้องเลยถ้าผู้ใดที่แบบ อ่ายันเล็บสีกบ่ยันมือขี้ลายบ่นี่ก็คือสีบ่ได้ละล่ะพี่น้องเลยแต่แม่น้องมินตานี่ก็บ่ย่านแล้วล่ะ เป็นคนมีความทนทานเกี่ยวกับดินกับดอนนะพี่น้องมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนแล้ว มันก็แบบเป็นคนที่เฮ็ดให้เฮามีความอดทนหั้นนะพี่น้องเลยเนาะ การที่เฮาเป็นคนที่แบบ อ่า เฮ็ดน้ำไห้น้ำสวนแล้วว่าเฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็คือการพี่น้องเลยมันก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งบ่ร่ำบ่รวยเนาะแต่ว่าเฮ็ดให้เฮาอยู่ได้หั้นนะ มันก็พออยู่ได้หั้นนะพี่น้องเลย ว้าวหลายพี่น้องเลย จังใดกะ ขุดมันก่อนวันนี้นะ ขุดมันสำปะหลังก่อนว้าวหลายละ กินกะแข็งแข็งเนี่ยพี่น้องเลย ขุดมันก่อน ขุดมันสับปะหลังคนเดียวพี่น้องเลย โอ้ยดินแข็งแข็ง บ่ได้ใส่ไม้งัดไม้หยังดอกพี่น้องเลยเฮาเอาเสียมขุดเอาเลยเนาะนี่ หัวมันก็ได้ อ่าพี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาบัดนี้ค่ำแล้วเนาะค่ำแล้ว แต่ว่าทางอนนะบ่นะเพิ่นยังบ่ทันออกมาเทื่อพี่น้องเอ้ย อ่าแม่น้องมินตากะคนลำมันแล้วก็มันขึ้นรถไถนาเรียบร้อยแล้ว <laughs> นอนกับเมื่อยนอนแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่คนเดียว อ่าจังใดก็ จะได้ลงปะรถก่อนบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่เทิงนี่ก็มันค่ำแล้วก็เป็นตาย่านอยู่ได้เนาะ จังใดกะมาฮอดนี่สำหรับคลิปนี้แม่น้องมินตาก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเลยเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจน้ำ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอันใดบ่สมมาภาควรกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆอ่าฝากความคิดฮอดคิดถึงไปหาพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสู่คนเด้อพี่น้องเลยเนาะไว้พบกันในอีกคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเลยสบายดีสบายดี